จอมพลเรือ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต หรือเรียกสั้นๆว่าทูลกระหม่อมบริพัตร ได้ทรงพระนิพนธ์บทเพลงไทยสากลขึ้นมา เป็นเพลงแรกของชาติไทย ชื่อเพลง วอลซ์ปลื้มจิต เมื่อ 122 ปีที่ผ่านมา จนได้มีวิวัฒนาการสืบเนื่องมาจนทุกวันนี้ บทเพลงไทยสากลนั้น สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆได้ ได้แก่ 1. เพลงไทยสากลอมตะ อันได้แก่บทเพลง เช่นสุนทราภรณ์นะครับและบทเพลงไทยลูกกรุง 2. เพลงไทยสากลร่วมสมัยคือบทเพลงยุค 90 นะครับเป็นต้นมาเป็นเพลงสตริงเพลงพ็อปที่เป็นที่นิยมและรู้จักกัน 3. เพลงไทยสากลในยุคปัจจุบันอันได้แก่เพลงยอดนิยมในสไตล์ของเพลงหลากหลายเช่น เพลงแรป เพลง R&B เป็นต้น ทั้ง3ประเภทจัดเป็นบทเพลงไทยสากลทั้งสิ้น เนื่องในประวัติการที่ยาวนานดังกล่าว ทางกรรมการบริหารสมาคม ได้ค้นคว้าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อาทิ อาจารย์จำนงรังสิกุลผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ ช่อง 4 บางขุนพรหม ได้เคยถวายการยกย่อง ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต เป็นพระบิดาแห่งเพลงไทยสากล แล้วก็มี หลักฐานการทำวิจัย ทางวิชาการอีกหลายท่าน เช่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรวีเทียนชัยอนันต์ วิทยาลัยการดนตรีมหาวิทยาลัย ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ก็ได้ทำการวิจัยผลงานเรื่องพระบิดาแห่งเพลงไทยสากล จึงได้เห็นพ้องกันว่า บรรดาชาวศิลปินเพลงไทยสากล น่าจะมีวันสำคัญ ของบทเพลงไทยสากลขึ้น เพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นศูนย์รวมใจในการจัดทำกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนา สืบต่อไปอย่างยาวนาน และเป็นรูปธรรมด้วย จึงได้ทำการกำหนดให้วันที่ 29 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระนครสวรรค์ เป็นวันเพลงไทยสากล โดยเริ่มประกาศจากปีนี้เป็นต้นไป และทางคณะกรรมการ ก็ได้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลเพลงไทยสากลคู่ฟ้าขึ้นในวันนี้ โดยร่วมกับโครงการ ฟีนิกซ์ประตูน้ำ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อ ให้บรรดาศิลปินเพลงไทย สากลทั้งเก่าและใหม่ ได้มาทำการถ่ายทอดผลงาน เกี่ยวกับเพลงไทยสากลอันไพเราะและทรงคุณค่า
เออ ค่อยยังชั่วนะเปิดไฟ
แก่ท่านผู้ชม ณที่นี้นะครับ ทางสมาคมศิลปินเพลงไทยสากลใคร่ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรม เพลงไทยสากลต่างๆตลอดมา และขอทำการประกาศ วันเพลงไทยสากลอย่างเป็นทางการว่า จากนี้ไป ทุกวันที่ 29 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันเพลงไทยสากล ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณท่านนายกสมาคมศิลปินเพลงไทยสากลครับท่านพลโทหม่อมราชวงศ์วโรรสบริพัตรครับและในโอกาสนี้ครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณพระบิดาแห่งเพลงไทยสากลผมขอเรียนเชิญอาจารย์ชัยรัตน์วงเกียรติขจรในนามของที่ปรึกษาสมาคมศิลปินเพลงไทยสากลประธานอนุกรรมการวันเพลงไทยสากลนำกล่าวคำสดุดีแด่พระบิดาแห่งเพลงไทยสากลเรียนเชิญอาจารย์ครับ